You're never gonna make it, you're not good enough.
หลา หลายเฮียหลาย
There's a million other people with the same stuff.
เล่นเลสว่ะ
You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.
เออมันเป็น เลส
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
โว้โว้ โว้โว้
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
โอ้ยเหี้ย
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
มาไปไหนอะ
อยู่เนี่ยแหละไอ้เฮีย อยู่แถวเนี้ย
อืม นี่มันปรับยังไงวะ
I can almost hear the voices of those who lost their lives here.
หามันไกล
ที่บอกว่าอะไรนะ
ให้มาหลังข้าง โอ้
มึงไม่ทันไอ้เหี้ย
มันแทงกัน
โอ้ย
โอ้ยเฮียโดนโดนแทง สวย โอ้
ตายตายตาย เฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมาถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่ข้างๆมี เฮ้ย
นี่ไงโดนสี่โดนสี่
แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้
โอ้ เรียนนะเพื่อนๆกระสุนฮิวมีจำกัด เรียนนะเพื่อน
รอรอ
เฮ้ย แป๊บนึง
อ่ะตายไอ้เหี้ยโคตรโง่ เอาวางกระดักไว้ตรงนี้เนี่ย
อ้าวกูโดนระเบิดอะไรอ่ะ
ข้างในข้างในข้างในแตก
ไม่รู้อ่ะนัดระเบิดตัวไอ้เฮียเนี่ยมา
แตกเหี้ย
เออมันโคตรแรงเลยอ่ะมันระเบิดมาสองร้อยอ่ะ
โอ้จีจีจี
มันมาติด
ให้มันโดนจับมันโดนจับ โอ้ มาได้ไง โอ้โหมาได้ไงเลือดมันเหลือติ่งแมวมากเลยมึงดูดิ วนลงไปนะ
เฮ้ยไอ้นัทมาวิ่งมาหากู
ไม่ได้วะ
โอ้เฮียเกือบนัดเกือบตายสัตว์
ผมมึงก็รู้แค่ว่ากูเสียใจ อนละเวงอะ อนละเวง
สวย
อนละเวงชีวิตกูอนละเวง อนละเวง อนละเวง
เชี่ย
มีเพื่อนกูระแวงแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเอามาเอามาเอากูยิงไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ตัวไอ้นัทที่แบบว่าแบบยิงไม่ได้ไอ้นัทแม่ง
อนละเวง
skill แม่งพิวชิบหายเลยกว่ายิงไม่โดนเลยเมาส์ไปไม่ทัน
ใช่ใช่ไอ้กินมันพุ่งอ่ะไอ้สัตว์กูก็บังคับตัวเองไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เนาะ
เรียบร้อย เวลาสิ โห
สวยอะไร
สวยจัดสวยจัด
โอ้โหสามตัวสี่ตัว
เฮ้ยข้างในนั้นระวังระวังระวัง sniper sniper
กูไม่อยากจะร้องกูไม่อยากจะร้อง
ไอ้ที่นี่ก็กวนตีนเหมือนกันนะนี่
Mane na ovuvue vuẹn vuẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
มันไม่กล้าออกมาแล้ววะ
อนละเวง อนละเวง
ไปมาข้างๆมาข้าง
เฮ้ยมานอนมานอน
ตายแล้วตายแล้วตาย
ตาย ตายเพื่อน
สวยเพื่อน
เฮ้ยมันโดนจับมันโดนจับ
ชนะแล้วชนะแล้วสวย
สวย เหลียวจีนตะกาบคุเล่
เฮียแล้วเปิดเสีย
กูกูได้
ชัวร์ บูมบูมบูมใช่อยู่แล้วแหละเฮียช็อตเมื่อกี้โคตรสวยอะ หลาหลายเฮียหลาย เล่นเลสว่ะ
มันชื่อเลยจ้ะ
เออมันเป็นเลส โว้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 ตูม
โอ้ยเหี้ย